เนดี๋ยเงินบาทแล้วสะได้เงินบาทนะทุกษาไว้เวลาจนทเทะเอาไปเปลี่ยนขอย่งไดไลยังเด้กืนคือเก่านะการสบายดีและสวัสดีบรรดาพ่อแม่พี่น้องมสุภูสุคนอีกเซนเก่าเซนเคยนอกกะมนี้ คือเป็นโอกาสดีที่อ่ะฮัม,มีทั้งแม่ของข้าวเจ้าเนาะได้มาห่วมคลิปน้ำนะก็ผู้นี้ก็คือแม่ผู้ที่ว่าข้าพเจ้าเคยเล่าสูท่านผู้ชมทุกคนฟังในคลิปความนิยมของเงินบาทไทยในลาวในคลิปก่อนๆหน้านี้ยนะถ,ถ้าหาผู้ใดยังบ่ทันได้เบิ่งก็สามารถเข้าไปเบิ่งตามลิงก์นี้หนะ่อได้เนาะเดี๋ยวข้าพเจ้าจะแปะลิงก์ไวใ้ให้มื้อนี้กั บอกพี่พี่ทึกๆได้หน่อยนึงนะตื่นเต้นที่ว่ามีแม่เข่ามวมลิดนํานะกะเดี๋ยวเฮาสิลองไปถามแม่เพื่อนเบื้องว่าณตอนนั้นตอนที่ว่าเวลาที่ว่าเอาเงินไปฝากทั้งทั้งที่ว่าอัตราดอกเบียในการฝากเป็นเงินกีบพันมันสูงกว่าเงินบาทเกือบเท่าตัวแต่เป็นยังคือเลือกฝากเป็นเงินบาทเนาะ อย่ยถามแม่คือดังทีบอกกะพันตุ้งแบนแล้วตอนที่เขาไปฝากเงินมือสียหาปีก้อนน่ะเป็นยังตัว่าเลือกที่จะฝากเงินบาทแทนที่จะแลกเป็นเงินกิฟเลยอ่ะไปฝากเพื่อเอาดอกเบี้ยที่ว่ามันสูงขึ้นนเงินบาทนี่พอสิได้ได้แล้วก็ยังหักซาไว้มันันเขาเวลาเอาจนมาเอาไปเปลี่ยนมันได้ลายนี่เอาวบก็มันสบาย ทักษาเงินบาทไว้สิไดจิตใจก็ออ,อยากทักษาเป็นคนนั้นเออเออมักเงินบาทนนมาักเงินบาทแล้วก็อนันเวลาเขาจนมาเขาไปเลี่ยนก็นได้ลายจริงสิไดจังอยากเอาเงินบาทไปฝากเป็นคืนนั้นเงนินจีบนี่เขาไดไวกดใจไวเงินบาทนี่เขาสิไดมันทักษาไว้ไดแล้วก็อยากทักษาไว ถ้าถ้าเป็นเว้ยอถ้าถาาว่าเป็นเวลาทีว่าเก็บเมียนหรือว่าหากาักษาเน่จะหักษาเป็นเงินบาทหลายกว่าเงินกีบแมนได้เธอเด็กก็อยากหักษาไปเงินบาทนะ่ะได้ลอยนึงก็อยากหักษาไ้เงินเก็บนี่เขาอ,อันห้าได้ซึ่งมือห้าได้ก็ห้าใจาไปคันไดเป็นเงินบาทแล้วลอยนึงก็อยากหักษาไ้ <c oughs> ตอนนี้ก็เป็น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 ความมักส่วนตัวหรือว่าความมันันส่วนตัวของแม่เพ่นนกก็คือจะอ่าเวลาที่ว่าได้เงินบาทมาก็อยากจะหักษาไว้เนาะถ้าว่าตอนนั้นนี่แลกเป็นเงินกรีบแล้วก็ไปฝากมันที่ได้ดอกเบี้ยลายกว่าที่ว่าเอาฝากเป็นเงินบาทหั่นเนีก็ต้องมัดต้อเงินบาทจองเท่าบ้าวบ้าวมัดต้องเงินบาทนะเด็กบ้าว แล้วก็อยกักซาไว้ไ<อ>บาทมัน<อ>จุนดีแท้แล้วก็มาเปลี่ยนก็ยังไดลาลคือเก่ายากได้ไเดงินบาทเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งถามว่าเป็นเงินบาทเทียบกับเมื่อก่อนตั้งแต่ตอนนี้แม่ยำเป็นสาวลอยบาทเนี่ยเด็จจะพันยำแด่งคนลืมเมื่อไรนี่ลอยบาทนี่ยเด็เธอจเอาเท้เอาอันที่ว่าจือ้อลอยบาทก็้าห้าลอยบาสสาวท่าน จะหาพันแล้วก็ขึ้นมากกว่ามันสามสิบพันลอยบาทก็เดี๋ยวเดี๋ยวนี้ฮอทฮอทสามสิบสองก่อนแม่เดี๋ยวนี้หนึ่งลอยบาทเนึ่งไปฮอทสามสิบสองพันเกือบเกือบที่ฮอทสามสิบสามพันแล้วนะท่านผู้ชมแต่ยังแม่ยังเป็นสาวเพิ่งก่อปรหุจักเธอแหละอยู่บ้านนอกบ้านนาปรหุจักเงินบาทเธอแหละแล้วก็ยกครอบครัวมาอยู่เมืองพาอุดมพีก like ่อ <único Liberty acontece> <ED> <fall asleep> จิงหูใจเงินบาทก็ร้อยหนึ่งก็สาวพันเจนัน,นาสิบแปดเจนันเอานอนนเอาเท่าที่จื้อได้เนี่ยทับอิดเนี่ยร้อยบาทเนี่ยเท่าเจ้าพันอันที่แม่เคยจ่ายนะรอยบาทก็สิบแปดพันมูลี 18, <000. S 2> อาเออแล้วก็ขึ้นมากกว่านสาวพันก็ตึกเด่นนี่ก็ขึ้นมาติกต๊กติ๊กโตอันสิบแปดพันประมาณจักปีก่อนหน้านี่เพิ่นเกิดและอยู่เกิด เกิดแล้วโอ้มึงเกิดแล้วก็ประมาณ20ปี20ปีก่อนหน้านี้เนาะไลประมาณเอาเพราะว่าตอนนี้ข้าพเจ้าก็อายุพอดี26ปีมือว่ามื้อซืนนี่ล่ะเนาะนน่ะได้เงินบาสิได้เงินบ่อยากจ่ายได้เงินบาแล้วสิได้เงินบาหั่นน่ะกษาไว้ลาจนที่แท้เฮา ไปเปลี่ยนก็ยังได้หลายยังได้ขึ้นคือเก่านะเออคั่นบ่จนแท้จนว่าก็บ่เอาไปเปลี่ยนเงินบาดท่านบ่จ่ายคั่นได้เงินบาดมาแล้วอย่าทักษาไว้เนาะปิดจแม่นี่เป็นแบบนั้นตัวนี้ก็เป็นความมักสนของเพิ่นคือดังที่เว้าไปั่นแหละเนาะแบบมักเงินบาว่าัซั่นแบบก็แบบมันักษาง่ายบ่เนาะใบนึงมันได้ลายเพิ่นว่าใบนมันได้ลาย คือแต่ก่อนนี่ก็ใบหนึ่งนี่ก็สองแสนปลายเนาะแต่ว่าเดี๋ยวนี้ใบหนึ่งก็ได้เอาสามแสนแล้วแล้วโตคางเงินนี่เด้บ,บ่เกี่ยวอันเห็ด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 อะไรเนี่ยักสายเงนินบาทไว้เลยนะแบบคือแต่ก่อนนี่ยร้อยบาทได้ชาวหาพันแต่ว่าเดี๋ยวนี้หนึ่งร้อยบาทนี่ได้สามสิบพันเกียวอ่ะ sang <laughs> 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 tôi chỉ ba cho đã cô bây giờ không bao giờ, nó, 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 nó gần nào, chắc là lại lài giang nó thành một cho bà chì phần vội không, cái cứ quan mặc xuống tua, mặc ngân bát thôi ừ. มุนค่าของมันหลายจังซั่นเราเงินดอลลาร์เด้อจ้ะเอออัน,นอันนี้นี่แม่คือสิบ่รู้จักเงินดอลลาร์งาเงินดอลลาร์นี่แม่บ่เคยฮู้บ่เคยเห็นจักเทืออ่อฮู้ฮู้จักแต่เงินบาทกับเงินเงินกีบเฮานี่แม่ฮู้จักเงินบาทกับเงินกีบเฮานี่เงินดอลลาร์ก็บ่เคยเห็นจักเทื่อเราทุกมือนี่อันเงินว่า อยู่ในธนาคารที่ว่าฝากไว้ก็ยังเป็นเงินบาทอยู่เงินบาทก็ยังเป็นเงินบาทอยู่ฮันบอบอบอคิดสิแลกเป็นเงินกีบแล้วก็ฝากเอาดอกเบียแล้วบ่าจบว่าอยากเปลี่ยนนั่นเลยก็ว่าเปลี่ยนว่าเปลี่ยนตัวอยากฝากเป็นเงินบาทอยู่ฮันอยากให้มันได้กเงินบาทหัดไ้อยู่คือเก่าแม่ยังก ท่นอ okay. uh ันได้ดอกเบี้ยมากก็่จะเอาอันโอนเข้าหันเป็นต้นขึ้นไปทิ้งๆแต่ว่เปลี่ยนเงินกีบปันดาวบดจุ่มดีแท้กับว่เปลี่ยนมีการจำเป็นเอามาเปลี่ยนั่านก็มีการจำเป็นแท้กับว่เปลี่ยนหักษาฝากไว้หันดอกเบี้ยมันก็เอาเป็นเงินบาทอยู่หันโอเคก้า คือที่เดู้๋ไปพร้อมๆกันแล้วทั้งนานผู้ส้มแล้วก็ทั้งขาพระเจ้าเองขาพระเจ้ากสงทรงไซาคือกันมาเป็นอย่างแม่เพิ่นจึงมักเงินบาทจึงอยากฝากเป็นเงินบาทนั่นเมื่อนี้เท่ากัไแต่มาไใครขอของใจน้องกันละเนาะว่าด้วยความหมักส่วนตัวของเพิ่นเองก็คือเป็นคนที่ว่ามักเงินบาทเป็นพิเศษนะคือได้เงินบาทมาแล้าก็อยากเก็บอยากอ,อมอยากเนียนไว้นะ จ่ายนี่ก็บ่จายเนาะจายก็บ่บ่จายจายก็บ่จายนวยากยากยากรักษาไว้เป็นมูลเป็นมรดกให้กับลูกกับหลานว่าซั่นนะเนาะเป็นบา0บาทบ50บาทก็บ่จายแล้วคันดบ่้ก็เก็บไว้ตุ้มมักอนเอาเงินบาทไว้มักโตเอาเงินบาทหั่นไว้เนาะนะตอนนั้นก็เป็นความคิดความเห็นเป็นความมักส่วนตัวของเพิ่นนะสําหรับผู้อื่นก็อาจจะ เตกต่างจากนี้ไปแต่ว่าไก่ยักให้ท่านผู้ชมทุกคน,นใส่วิจารณญาณในการทำสม้มกันเนาะก็คลิปสำหรับคลิปนี้เนาะพวกเราสองคนกะตองขอลาไปก่อนเนาะพิจารณวได้กะตองขอโทษขอขอภัยน้ำทุกๆท่ทานเนาะแล้วก็พบกันไหมโอกาสหน,น้าส่วนว่าจะเป็นคลิปแดน,น,นกับฟาร์กติดตามให้กำลังใจกันคือเก่าอันเลยเนาะที่สำคัญก็อย่าลืมกดตีมกักกะแลงเพอ่์สิได้คลิปเอยเพอ่์สิได้์บ้าบ้านคลิปใหม่ๆจากซ่องของพวกเราเนาะ ขอบใจทุกท่านที่ติดตามหามส้มสบายดีนบเนาะทุกน